สวัสดีครับ พบกับผม Sport Day by บี เอ็น อีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงสาวนักตบไทย พวกเขาสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ในระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นเนชั่นลีกที่ผ่านมา หรือชิงแชมป์โลก ไม่เพียงผลงานที่น่าประทับใจ แล้ว
Fans of Team Thailand,
สาวๆ วอลเลย์บอลไทย
not just at home.
พวกเขายังสร้างกระแสแรงอันดับหนึ่งของโลก ในเรื่องของสื่อโซเชียล นั่นเลยครับ มันทำให้นักวอลเลย์บอลหญิงไทยหลายคนในตอนนี้
Fans of Team Thailand,
กลายเป็นขวัญใจ ของคนทั่วโลก
not just at home.
ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะคะ ที่คอย support พวกเรา support ทีมชาติไทยนะคะ แล้วก็
ซึ่งในวันนี้ทางเพจวอลเลย์บอลเวิลด์ก็ได้ลงเรื่องราวสาวไทยอีกแล้วครับ โดยเขาบอกว่า นักวอลเลย์บอลหญิงไทย ไม่เพียงแต่จะทำให้แฟนชาวไทยมีความสุข แต่ยังทำให้ผู้คนที่หลงใหลวอลเลย์บอลทั่วโลก ต่างชื่นชมในตัวพวกเขาด้วย
ขอให้ support พวกเราแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราแบบนี้ตลอดไปค่ะ
และในตอนนี้ พวกเขา เหล่านักตบสาวไทยหลายคน ก็ได้เริ่มออกเดินทาง สู่เส้นทางใหม่ในลีกอาชีพของตัวเอง นั่นคือความสำเร็จของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิง ทีมชาติไทยในยุคนี้ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ